ครับ FC ทั้งช่อง มา
ขอบคุณครับผม
เอาลงครับผม ให้ฟรีครับให้ฟรีคัดเอาเลย
สุดยอดเลยครับ
มักตัวไหน ตัวแดงงามขัดเอาเลยให้ฟรีให้ฟรี นี่ประตูเปิด แม่น เปิดคัดเอาเลยชอบตัวไหน ยกนี่ยกนี่พี่ มือเงียบเนี่ยบางทีออกไปหลายแล้วห้องไปเลย <laughs> มือหนึ่งถือที่ไป
ตัวไหนเนาะ
ถุงมาเดี๋ยวจับไป ตัวแดงงาม
เนี่ยโมเห็นนะครับ
เดี๋ยว
นี่ตัวนี้ละเอาไปได้ละ
เนาะแจ้งแจ้ง จับเบิ่งกันตัวผู้ตัวเมีย
เช็คกันนะครับ
ตัวผู้อยู่ ตัว
ตัวนี้ละ
เอาตัวเดียวมันวะ นี่ไอ้ยักษ์ตัวไหน นี่กงไป
นี่ครับ
นี่อยู่วะ
ตัวนึงเลย
อ๋ออีกตัวนึงตัวนึง
ตัวไหน
ตัวบนนี่
นี่ครับ
รับอีกที่
ผมครับผม
ครับผม
โอ้นกงามครับ
แยกเอาเลย
ครับผม เป็น FC อ้ายเขานะครับเนาะ
ครับผม FC ผู้ใดอยากได้ทางช่องมาเอาเลยครับผมสำหรับช่องนะ
เรียบร้อยครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
ครับผม